หม่องหนึ่งแห่งหลายกว่านี้ มาจำศีลจังซี่ล่ะ อาตมาไปจำพรรษาอยู่ทางอำเภอใหม่แหม สหัสขันธ์น่ะ สะพานเทพสุดาน่ะแหม เพิ่นก็มาจำศีลนำ ลาศีลเมียบ้านก็ไปฟ้าวนึ่งข้าวแต่ใส่บาตรบัดนี่ ชุดขาวบ่ทันเปลี่ยนซ้ำ ลาวย้านข้าวสุกบ่ทันใส่บาตร ชุดขาวลาวก็บ่ทันเปลี่ยน บัดอาตมาตีระฆังแล้วก็ไป ฮอดซื่อหน้าบ้านบัดกุกกักกุกกักอยู่ทางครัวพุ้นล่ะ เอ๊ะ มื้อนี้ลาวบ่ใส่บ่ คือเฉยๆ วะ เลยย่างกายหน้าบ้านไปบ่ไกล โอ้ย ส่ำนี่ส่ำโพนนี่แหละนี่ ส่ำกกไม้อยู่ทางโพนใกล้ๆ นี่ บัดจังได๋เราจกแม่ผ้าแม่ โอ้ย ผ้านี่ก็จักว่าฟ้าวไปตายหยังก็ดอกพุ้นเนาะ สิฟ้าวไปตายจังได๋ เจ้าของงมๆ เศร้าๆ อยู่ครัวพุ้น จักสิใส่บ่ใส่ ไผสิฮู้จัก คันหายืนผ้าก็สิบ่ว่า ยืนถ้าตายก็สิบ่ว่าคือเก่าบ่ บัดนี้คันจ่มแล้วก็บ่แล้ว มนต์ก็บ่เป็น เอิ้นเอาแม่ หยุด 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 โอ้ย ยังจะบ่ว่ายอๆ ตัวนี้ บัดนี้อาตมาก็หยุดถ่า ก็หยุดถ่า ก็ถือติบข้าวกับถุงปลานิลทอดสองโต จำได้เท่าเดียวนี่มันติดตา ถือแล่นไกลไปอีกตั้งไกลพุ้นล่ะ อาตมายืนถ่าอยู่นี่ เป็นหยังแล่นไกลไปบุนี่ อาตมาก็คิดในใจว่าไปโลด สิไปฮอดไกลปานใด พุ้นน่ะ เพิ่นไปนั่งคุบเข่าถ่าอยู่ทางหน้าพุ้นน่ะ อาตมาก็ย่างนำไป ไปฮอดซื่อหน้าก็อุ้มบาตรยืน เพิ่นก็ยกติบข้าวกับถุงปลาขึ้น อุ้ย อธิษฐานว่ามันชั่วโมงหนึ่งวะ จักอธิษฐานหยังก็ดอก จ่มอยู่ว่าซั่น เอาอยู่ อยู่ดังแบบ อาตมาคิดในใจว่า เอ๊ะ กูสิถ่าเอาบ่นอนเลยเนาะ คันแม่นจังซี่พอ 10 คนนี่ ค้ำบ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี้ อย่าลืมนะว่าผู้ใดอธิษฐานโดนๆ นะ บุญได้น้อยลง น้อยลง เขาบ่อธิษฐานโดนปานนั้นเด้อ ใส่บาตร สาธุเด้อ ผู้ข้าทำบุญไป ผู้ตายก็ได้รับ ผู้ข้าก็ได้รับส่วนบุญนำเด้อ สาธุ ตัวนี้ก็แล้ว เพราะว่าคำว่าสาธุมันเป็นภาษาอินเดีย มันแปลว่า สาธุ ขอจงสำเร็จ หมายถึงว่าผู้ตายก็ให้สำเร็จ ผู้ข้าก็ให้สำเร็จ ก็เบิ่งคำถวายทานเป็นเพียง เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพิ่นว่าซั่นแหม อันนี้จ่มอยู่ว่าซั่น ปู่ย่าตายายสมัยใดไล่อยู่ชาตินั้น ส่วนสิหมดมันก็พอแฮงแล้วผู้ยืนท่า จ่มจนบ่เมื่อยละบาดก็ยกใส่หัวสาธุ เปิดฝาติบข้าวมาสิมาอัดก้นขันบาดนี่ ถุงปลาเพิ่นหลุดมือลงขี้ดินบาดนี่ จับถุงปลาขึ้นมาเพิ่นเซ็ดหัวเข่าเสยบาดนี่ อาตมาก็คิดในใจว่าเซ็ดโลด หม่องใดก็ผ้าคือกันละ ไอ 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 พอเซ็ดหัวเข่าแล้วก็ป้อนใส่บาตรปั๊บ มาคุ้มเอาฝาติบข้าวอัดก้นกันให้มันแน่นๆ บัดสิจกข้าวมันเซ็ดดากบัดนี้ เพราะว่าเราคมขี้ดิน อาตมาก็คิดในใจว่าเซ็ดโลด หม่องใดก็ผ้าคือกันละ พอเซ็ดแล้วก็หยุมข้าวบัดนี้ หยุมข้าวได้หลายหลาย มาวางลงบาตร ข้าวพอลงหน่อยเดียวนึงบัดนี้ นอกนั้นมันเต็มอยู่มือพุ้นบัดนี้ เอาไปเอามาดีดยุ่งซะ ดีดแล้วมันพัดบ่ออกบัด เอาไปมา มาเซ็ดปากบาตรอาตมาอยู่สิแหม อาตมาคิดในใจว่า เออ ให้มันหลุดมือลงนี่ อย่าให้มันได้แหบขึ้นมา บ่ปาก เซ็ดนิ้วนั่นนิ้วนี่ มันออกบ่เบิด ติดนิ้วโป้มา บัดเอาปากแหนบัดนี้ อาตมาก็คิดในใจ เออ กินนำกันละเฮา เสียงอีหยังคือดังแต่เสียงคนหัวบ่ มาหัวแต่ไมค์ให้ได้เสียงคือดังดีแท้ เบิ่งแต่ไว้ อาตมาบ่ไว้ใจคนชุดขาวเปียง เอาละเนาะ ส่ำนี่เมื่อยแล้วเด้นี่ผู้เทศน์ สิฟังต่ออยู่บ่ ไผสิฟังต่อยกมือขึ้นเบิ่ง ห่วย ไผบ่ฟังเอามือลง แน่ คือเอาลงอยู่ซะนะ จำให้ได้เด้อ เด้อ แม่เด้อ พ่อเด้อ จำให้ได้เด้อ อย่าฟังเอาแต่หม่องคอลอแคแลหลาย เกือบ 40 ปีมานี่บ่ได้ฟังคนจักเทื่อ อยู่ได้ ก็ท่านบ่กล้าเทศน์ทั่วประเทศดอก ถืกพระด่าจักว่าจักหม่อง โยมก็ด่าพอโยม ไปเทศน์จังหวัดจันทน์ ขี่รถจันทน์บุรีรัมย์มา มันมาทางวัฒนา ตาพระยา อรัญมา โนนดินแดง มาปะคำ มานางรอง มาบุรีรัมย์ มาฮอดแถววัฒนาเนี่ย มีหลวงปู่องค์หนึ่งจ่อยๆ ดำๆ ขึ้นมาทั้งรถนำ บ่ได้รังเกียจเราเด้อ สังขารคนมันบ่คือกัน บ่ได้ถือหยังเลย พอขึ้นรถมาไอว่าซั่นบาดนี้ <laughs> ปาดโธ่ คันไอปานนี่สิไปไข้ใส่ๆ มาบัดนี้ คันกลืนกินมันก็สิบ่อิ่มพุ้นบ่ คันหลายปานนี้ อาตมาก็บ่รังเกียจเรา นิมนต์นั่งหลวงปู่ นิมนต์นั่ง มานั่งติดอาตมาเลยบาดนี้ พอนั่งติดก็ไอบาดนี้ <laughs> บัดนี้เราคือจังว่าสิไข้ใส่รถนี่แหม กำลังสิบอกว่าปู่อย่าไข้ลงนี่เด้อ รถจังว่าโยกจังได๋มาไข้ใส่ตักอาตมากอง คายใส่ตักอาตมากองเอเล่เลยบาดนี่ อาตมาก็เหลียวเบิ่งยงเสีย เหลียวเบิ่งแล้วก็ โอ้ ดีเนาะ เพราะว่าหลวงพ่อดีเนาะ ลาวบอกให้ว่าดีเนาะ อาตมาเหลียวเบิ่งก็ โอ้ ดีเนาะ ลาวฟ้าวไปหยิบจีวรลาวมา ว่ามันสิมาเช็ดออกให้มันเหลือหน่อยๆ หยังลาวเอามายองใส่กันเลยแหม จีวรอาตมาเป็นยางย้วยๆ อยู่บัดนี้ อาตมาก็เหลียวเบิ่งก็ เอ๊ะ คือบ่แม่นของเฮา คือได้ส่วนแบ่งท่อกันวะ เมื่อยไว้เทศน์นี่ก็ได้เนาะ เกิดเป็นมื้อมีแต่เทศน์ พระก็ตายทั้งธรรมาสน์ก็มีแหม แต่ว่าบ่แม่นองค์นี้ดอก ก็แม่นแต่ทั้งหลังพุ้นละ เทวดาก็อย่าฟังความหมายต่อองค์ใดตายแล้วก็แล้วไป มื้ออื่นเพิ่นว่ายามมื้อเช้าให้เทศน์นี่อีก ตอนแลงสิไปเทศน์ดอนตาลงานศพพระ ตอนสวยๆ มามื้อฮือ เดินขึ้นมาก็สิไปเทศน์แถวรอบบ้านบ่อ ไปกลางคืนเลยบาดสิไปเทศน์พุ้นดอก อำเภอรัตนวาปี ใกล้ๆ ปากคาด เลยหนองคายมาทางนครพนมพี้ละ งานพุทธาภิเษก โอ้ย สนุกเทศน์ว่ะ ซองขาวจนว่าบ่มีหม่องไว้ ผู้ใดอยากได้ไปเอาโลด ข้างบ่อนนอนกองโจโก้ มีแต่ซองเปล่า